ตายดิ ยังไงได้ยินเสียงแล้ว
ยาวปะวะ
สวย
เออ
เอาต่อต่อ
ไม่ได้โอ้โห
วิ่งติดสีไฟไงมันมันเช็คได้อะมันไม่ได้กดระเบิดเช็คไงนะ
โอ้
มันก็รอบแรกมันโดนไปไง
โอ้โหแล้วไม่แตะกำแพงหน่อยอ่ะแตะกำแพงดิ
ไหวไหมเนี่ย ปุ้งอย่ากลัวมัน
เฮ้ยหลังเอมา
หลังเอมาพวกมาก่อนพวกมัน
โอ้ ยาวนี่เจอศึกหนักมาก
อย่าโผล่ดิ
พยายามอ้อมยาวดิ เพจเพจพยายามอ้อมยาวได้ไหมอ้อมยาวได้ไหมเพจ
เฮ้ยระเบิดหน้าเอ
เพจพยายามอ้อมอ้อมพยายามอ้อมโอ้โห
เฮ้ย
โฟนออกมาออกมาออกได้แล้วออกมาได้แล้วออกมารวมห้องไม้เดี๋ยวเจ็บตัวเปล่าๆ ไปรวมห้องไม้ดิ ปุ้งไม่กดทิ้งกดขว้างอย่างนั้นนะ โฟนบอกให้ออกมา
โอ้ไม่เข้ามาช่วยกันวะ
โป๊กบอกให้ออกมาแล้วอะ
ระวังหลังด้วยนะ
เอิร์ธ
โอ้
เอ้า
เอา
ไม่เห็นระเบิดอ่ะ
เอแล้วไง แล้วจะเอาด้านไหนก่อนเนี่ย
หลัง โอ้มันแตะเลขสองแล้วว่ะ
โอ้
มาอันนี้เอาดีๆเลยนะแบบไม่ให้ตายตัว
โหแน่นอน
พ่วงตีไฟอะกดดิยิงเอา
ไป ไว้เนี่ยถอยออกมาแล้วเนี่ย
โอ้โห
ไหวเป็นเนี่ย ยังเลย ผู้เล่นเรายังเหลือแพ้เลย เพจระวัง
เอิร์ธย่องไปเอิร์ธ นายเอเข้าเร็ว นายเอวิ่งดิโฟวิ่งเร็ว วันนี้ได้แค่เสมออะ
โอ้โห แก้ดิ
ดูดิ
Bomb defused.
ดันบ้างไหมเราเราปล่อยอย่างนี้ไว้ไม่ค่อยได้อะ
Mission success.
ไม่ยิงดีไฟเลยอ่ะ
ดันเลย เอาเร็วเลย
เราต้องลองดันบ้างเราเราไม่ไหวดันไม่ค่อยได้
โอ้เมื่อกี้มันเข้าเอไวอ่ะ
ดันดัน วิ่งดัน
เออ
โอ้โหแม่งแม่นเหรอวะ
ตายไหนบอกเพื่อนทำไมบอก
หลังเอหลังเอ
เอ๊ะ เยอะ
เพจถอยมาได้ถอยมา
สวย
ไปกลับมาไปกลับมา
เพจครับเพจ
โอ้สวยงามมาก
เอเอเอ